สวัสดีท่านผู้ชมครับพบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับจะเราจะมาฝึก ในเรื่องของการทำนาโยนนะครับ พอดีผมขุด ขุดกอ กอข้าวมาแล้วเนี่ยสองกอ นะครับ ทีนี้ผมก็จะแบ่ง นะครับแบ่ง นะครับแบ่งข้าวเป็นสอง สองกอนะครับ ก็มี สามสี่ต้นมากนะครับ ทีนี้ฝึกวิธีการโยนนะครับโยนนะครับ โยนนะครับ เดี๋ยวดูนะครับดูดูเอามือกล้องดูดีๆนะครับโยนนะครับ โดยที่เราจะโยนไว้จุดที่ไม่มีข้าวขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะโยนนะครับ ดูหนึ่งสอง โยนให้มันลอยๆหน่อยตึม ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ นะครับ ก็จะข้าวก็จะตั้งนะครับดูไม้ นะหนึ่งสองแพลนตามนะครับแพลนตาม ปึ๊บ นี่ฮะ โดยที่เราไม่ต้องลงไปนี่เองนะครับ เดี๋ยวดูกอนี้นะครับ แบ่งข้าวก่อนนะครับนี่นะครับ แบ่งได้ละนะครับโยนนะครับโยน ปึ๊บ ลักษณะแบบนี้นะฮะเดี๋ยวดูใหม่นะครับ ดูใหม่ ง่ายๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ อย่าบอกว่าผมโยนข้าวทิ้งนะครับ อันนี้เป็น เป็นทฤษฎีใหม่นะครับ ดูหนึ่งสอง ปึ๊บ เห็นไหมฮะ เออก็หลักการแบบนี้นะครับ อันนี้ ดูอันนี้ตัวนี้ฮะ ดูครับหนึ่งสอง ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ตั้งนะครับ ตั้งนะครับ ปึ๊บ นี่ นะครับ ก็หลักหลักการง่ายๆนะครับ เดี๋ยวไปดูผมขุดนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยว มันมาทางนี้ฮะมือกล้องนะครับ นะครับ อาเชิญเชิญครับเชิญทางนี้ นะครับ ก็จะใช้ ใช้ง่ามเหมือนเดิมนะครับ ตัวง่ามเหมือนเดิมนะครับ ขุดอ่ามาดูตรงตอนขุดครับ ตรงนี้ดินค่อนข้างที่จะตึงนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า เอ่อ ข้าวเขาชิดกันเกินไปนะครับ เวลาขุดขุดยากหน่อยนะครับ แต่ท่านผู้ชมมีข้อสังเกตก็คือว่าเนี่ยลักษณะของข้าวเนี่ย เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาเองอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาเองนี่ดูตรงนี้นะที่เขาล้มๆแบบเนี้ยเดี๋ยวขึ้นเขาขึ้นมาเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะขุดให้ดูนะครับท่านผู้ชม ขุดตรงนี้แล้วกันนะฮะ นะครับ ก็ขุดแบบนี้นะฮะ แล้วก็ดึงขึ้นอึ๊บ นี่ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ฮะท่านผู้ชมนะครับนี่นี่ ที่จริงที่จริงเราก็สามารถที่จะ ใช้แบบนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วนะครับขอโทษครับ นะครับ ใช้ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วสามารถที่จะไปวางอ่ะปันดู ไปวางแบบนี้ได้เลยนะครับนี่ ก็ได้ครับ แต่ทีนี้นะครับ พอดีว่า จุดที่เรา จุดที่เราต้องการที่จะ แซมเนี่ย เออมันไกลนะครับ เราก็เลยต้องใช้วิธีการโยนนะครับขุดมาได้แล้วโยนนะครับ เดี๋ยวผมจะโยนไปจุดนู้นนะครับ พี่ปันถอยหน่อย นะครับ ดูตัวอย่างครับ ผมจะโยนไปจุดตรงนู้นนะ ว่างๆนะครับอ่ะดูนะครับดูหนึ่งสอง ตึม เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งครับนี่นี่ตรงนี้นี่นะครับนี่ นะครับ ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องเมื่อยหลังนะครับโอเคนะครับ ถ้าใครกลัวปลิงก็ไม่ต้องลงไปนะครับ ก็สบายๆนะครับ ตั้งกล้องให้ตรงครับ ตั้งกล้องให้ตรง โอเคครับท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครับ วันนี้ขอสวัสดีครับแพลนไปข้างในนะ โอเค ครับ สวัสดีครับ